ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ พ สุ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ขอรับใบอนุญาต ผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม ดังต่อไปนี้ ก คุณสมบัติ หนึ่ง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง มีวุฒิปริญญาทางการศึกษา หรือเทียบเท่า หรือมีคุณวุฒิอื่นที่คุรุสภารับรอง สาม ผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี และผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนด ขอ ลักษณะต้องห้าม หนึ่ง เป็นผู้มีความประพฤติเสื่อมเสีย หรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี สอง เป็นคนไร้ความสามารถ หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สาม เคยต้องโทษจำคุกในคดีที่คุรุสภาเห็นว่าอาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ นอกจากมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามแล้ว กรณีผู้ยื่นคำขอเป็นชาวต่างประเทศต้องผ่านการทดสอบและประเมินความรู้ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด ผู้ขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา หรือวิชาชีพควบคุมอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นอกจากมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้าม แล้ว ต้องมีคุณสมบัติ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู สอง มีความรู้ และประสบการณ์วิชาชีพตามที่คณะกรรมการกำหนด การขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาต และการออกใบอนุญาต ผู้ประสงค์ขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาต ให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนด พร้อมด้วยเอกสาร และหลักฐาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง สำเนาหลักฐานแสดงวุฒิการศึกษา สาม หลักฐานแสดงความรู้ และประสบการณ์ตามที่คณะกรรมการกำหนด ถ้ามี สี่ รูปถ่ายหน้าตรงครึ่งตัว ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาดหนึ่งนิ้ว ซึ่งถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน จำนวนสองรูป ครูซึ่งเป็นสมาชิกคุรุสภาตามพระราชบัญญัติครู พ สุ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อยู่ก่อนพระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พ สุ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนด พร้อมด้วยเอกสาร และหลักฐานดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาบัตรประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง สำเนาบัตรสมาชิกคุรุสภา หรือหนังสือรับรองการเป็นสมาชิกคุรุสภาตามพระราชบัญญัติครู พ.ศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หรือหลักฐานอื่นที่ใช้แทนกันได้ สาม รูปถ่ายหน้าตรงครึ่งตัว ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาดหนึ่งนิ้ว ซึ่งถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน จำนวนสองรูป ครูซึ่งต่อมาลาออก หรือเกษียณอายุราชการ หรือพ้นจากหน้าที่ครูตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับ ผู้ใดประสงค์ขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาต ให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนด พร้อมด้วยเอกสาร และหลักฐาน ผู้มีวุฒิปริญญาทางการศึกษา หรือปริญญาอื่นที่ ก ค กำหนดให้เป็นคุณวุฒิที่ใช้ในการบรรจุ และแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ก่อนวันที่พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับ ผู้ใดประสงค์ขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาต ให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนด พร้อมด้วยเอกสาร และหลักฐาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ สอง หลักฐานแสดงวุฒิทางการศึกษา สาม รูปถ่ายหน้าตรงครึ่งตัว ไม่สวมแว่นตาดำ ขนาดหนึ่งนิ้ว ซึ่งถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือน จำนวนสองรูป ผู้ประกอบวิชาชีพครูซึ่งได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้ทำการสอนอยู่ในวันที่พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีผลใช้บังคับ ที่มีวุฒิปริญญาทางการศึกษา หรือปริญญาอื่นที่ ก ค กำหนดให้เป็นคุณวุฒิที่ใช้ในการบรรจุ และแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูก่อนวันที่พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนดพร้อมด้วยเอกสาร และหลักฐาน ครูอัตราจ้างตามสัญญาจ้างที่มีวุฒิปริญญาทางการศึกษา หรือปริญญาอื่นที่ ก ค กำหนด ให้เป็นคุณวุฒิที่ใช้การบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูก่อนวันที่พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับให้ยื่นคำขอต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนดพร้อมด้วยเอกสารและหลักฐานผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาอื่นซึ่งปฏิบัติงานในตำแหน่งดังกล่าวอยู่ก่อนพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับให้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาหรือบุคลากรทางการศึกษาอื่นแล้วแต่กรณีต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนดพร้อมด้วยเอกสารและหลักฐานผู้ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศอยู่ก่อนวันที่พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช้บังคับให้ยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและยื่นคำขอขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่นต่อเลขาธิการตามแบบที่คณะกรรมการกำหนดพร้อมด้วยเอกสารและหลักฐานให้วุฒิปริญญาทางการศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาที่สถาบันการศึกษาเปิดการสอนอยู่ในวันที่พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีผลใช้บังคับเป็นคุณวุฒิที่ใช้ในการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู